ก็สวัสดีครับผมพวกผม Go_Club นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับผมมี มาแนะนำเทคดีๆ ให้รู้กันครับ ก็อันนี้ครับผมเป็น เทคการแกะ พอดีผมจะเปลี่ยนคิ้วใหม่จะเปลี่ยนคิ้วกันศาสตร์ใหม่ มันแกะยากมากมันแข็ง มันหมดอายุมันแข็งมันแกะออกยาก จะมาบอกเทคดีๆผมจะมีอยู่2อย่าง ที่จะลองครับผมจริงๆมีอย่างหนึ่งที่ผมลองแล้ว ใช้ได้ ในการแกะกาว 3M เนี่ยออกจากคิ้วรถเนี่ย แกะอย่างนี้ยากมาก ก็ จะมีอยู่2อย่างครับผมที่ผม จะลองมาอันนี้ผมยังไม่เคยลอง เป็นน้ำมันสน เดี๋ยวจะลองเป็นน้ำมันสนแต่ก็กลัวจะ อันนี้ กลัวสีจะลอกอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะลอง กัดเบาๆว่ามันจะได้ผลไหม กับตัวนี้ ได เป่าผมครับ ใช้ความร้อนเป่าครับ ให้มันอ่อนตัวก็อันนี้ผมลองแล้วใช้ได้ครับผม work เท่าที่ผมลองแล้วพวกใช้น้ำมันพวกน้ำมัน เบนซินใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ ไม่ได้ผลครับ ก็เดี๋ยว จะมาลองน้ำมันสน
ครับผม
ก็เดี๋ยว ใช้น้ำมันสนก่อนนะเดี๋ยวจะลองน้ำมันสนใส่นิดนึง กัดคอนิดนึง ก็จะลองครับ มันจะออกไหม ลูบแล้ว ลูบไปเลย อะไร ทำได้ไหมล่ะโอเด็ดอยู่ข้างนอกอ่ะ ก็ลูบก่อนนะ ไงก็มาลองแกะดู ออกไหม แกะยากอยู่ ลองไหม ก็พอได้อยู่ในระดับหนึ่ง แกะออกอยู่ ออกอยู่ด้วยนะ ออกไหมฝั่งนั้น
อ๋อ จำยาก ต้องใช้คู่กับไดร์เป่า
ออกอยู่ครับผมระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาใช้อีกอย่างครับผม ตัวนี้ วางใบเป่า ก็เป่าแล้วเป่ามันอ่อนตัว จริงแค่ใช้ตัวนี้ก็จบเลยนะไม่ต้องไปหาน้ำยาลอกน้ำยาอะไร อันนี้ก็อ่อนตัวใช้ความร้อนไม่มันอ่อนตัวจากที่กาวมันกรอบๆมันก็อ่อนตัว ก็แกะได้แล้วตัวนี้ผมลองแล้ว อ่ะลอง
โอ้ยเหี้ย
ร้อน ถ้าใช้ความร้อนมันจะอ่อนตัวไปเลยมันจะออก ง่าย ไม่ต้องไปหาน้ำยาอะไรหรอก ง่ายๆหรือใครมีน้ำยาก็ใช้น้ำยาก็ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมมาแนะนำทริคดีๆให้ได้ชมกันครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม พบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับผม